คนวันนี้เรามาดูเสือเสือเยอะมากเลย
คนวันนี้เรามาดูเสือเสือเยอะมากสิ มันร้องแบบนี้โอ้
กลัวบอ
วัว
นี
เฮ้
่
ย
เดินใกล้มากเลย
มันอยู่ใกล้มากเลยวิ่งนี่ไงเสียงร้องเสือวิ่งทุกคน
พาไปดูตัวที่ร้องหน่อยปะ
ปะ นี่นะคะตัวที่มาร้องใช่ เดี๋ยวเรานี่ตัวที่เรามาร้องหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้ใหญ่มากเลยน้องอิง ปะปะ
แม่ตัวที่มันร้องมันอยู่ตรงนี้ นี่ตัวที่มันร้องไม่ใช่คนละตัว
ไม่ใช่ค่ะ อีกตัวหนึ่ง
นี่ ตัวนี้
ไหน
ที่มันร้อง
นอนอยู่นี่ใช่ไหม
ผู้หญิง ผู้ชายเหรอ
ร้องสิร้องโชว์ดิ
รอแป๊บนึงนะคะมันร้องช้า
มันเหนื่อยๆนะ นอนเฉยเลย
ไปหารถไปหารถ แม่ นิ้ว มองแปลกๆ
วิมันมองแบบตาใหญ่